ทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับมีคิวอุ่นเครื่องกับสิงคโปร์และแคเมรูนนะครับวันที่ 26 กับ 30 มีนาคม เมื่อวานนักเตะมารายงานตัวครับขาดแค่ 4 นักเตะเมืองทองที่ติดงานกับต้นสังกัดนะครับกุนซือซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองบอกว่าติดตามผลงานนักเตะทุกคนมาตลอดทุกคนเท่าเทียมกันนะครับไม่มีเด็กเส้น เน้นกฎเหล็ก 4 ข้อเหมือนเดิมครับคือห้ามกินเหล้าห้ามสูบบุหรี่ห้ามเล่นการพนันห้ามหนีเที่ยวนะครับมีการตั้งอุ้มธีราทรบุญมาทันที่กลับมาติดใหม่เป็นกัปตันทีมครับสุทธินันท์พุกหอมเป็นรองกัปตันมีเสียงซิโก้ครับ
สำหรับแผนการเล่นกับสิงคโปร์นะครับแน่นอนเป็น friendly match นะครับเราเล่นในบ้านเราก็ต้องเน้นผลนะเพราะว่าถึงแม้จะกระชับมิตรกันยังไงนะครับเราก็ต้องเล่นเต็มที่เพราะว่าเป็นการสร้างศรัทธาต่อเนื่องให้กับแฟนบอลนะครับนะก็คิดว่า ตัวผู้เล่นทุกคนน่าจะพร้อมนะครับ
ทีมไทยจะอุ่นกับสิงคโปร์พฤหัสที่ 26 นะครับที่สนามเฉลิมพระเกียรติที่โคราชนะครับแล้วก็เจอแคเมรูนจันทร์ที่ 30 สนามราชมังคลาครับ
ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อต่างประเทศนะครับท่านผู้ชม